เหตุการณ์นี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับตัวผมเองนะครับแล้วก็ทาง เอฟ ซี ที่จะซื้อรถคันนี้นะครับถ้าเกิดเอาไปลองขับนะครับโดยที่ไม่ฉุกใจคิดเมื่อสักครู่นี้ผมคิดว่าโอ้โหผมนี่ซวยแน่นะฮะรถน่าจะพังคามือผมนะครับนี่ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเนี่ยน้ำโอ้โหนี่ฮะ นี่ครับ โอ้โหท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำรั่วนะฮะ นี่ฮะเห็นชัดๆเลยนะครับโอ้โหดีนะผมไม่ไปขับนะครับ โอ้โหมิน่าล่ะครับทำไมน้ำในหม้อน้ำลดลงเร็วจังนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยเขาเติมไว้มันเต็มนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ย อ่ามันก็ยุบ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 โอเคครับเพิ่งสังเกตนะครับดูสิโอ้โหชัดเจนนะครับดีนะผมไม่ไปลองขับนะครับ ก็โอ้โหถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับไม่งั้นนี่คือพังคามือผมแน่นะสำหรับ X Series คันนี้โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับอันนี้คือเรียวๆนะผมก็ไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีแฟนเพจทางช่องตำรารถเนี่ยติดต่อเข้ามานะครับอยากจะ ได้รถคันหนึ่งนะก็คือคันตรงหน้านี้เลยนะครับอยากให้ทางช่องตำรารถเนี่ยมารีวิวให้หน่อยนะครับว่าราคาที่เขาขายเนี่ยนะครับกับสภาพมันซื้อได้ไหมนะครับมีความประสงค์อยากได้เนาะประมาณนั้นเนาะก็เลยติดต่อทางช่องตำรารถมาถ้าอยู่ใกล้ๆสะดวกก็แวะมารีวิวให้หน่อยก็ต้องบอกตรงๆเลยนะครับไม่ได้รีวิวรถให้แฟนเพจมานานมากแล้วนะครับในกรณีที่แบบว่าอยากจะได้รถสักคันหนึ่งนะไปดูรถมาแล้วชอบอะไรเงี้ยนะครับอยากให้ทางช่องตำรารถเนี่ยมารีวิวให้หน่อยนะครับว่ามันซื้อได้ไหมกลัวจะแบบโดนย้อมแมวกลัวจะไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พอดีผมอยู่ไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่นะครับกับเจ้าคันนี้นะฮะก็เลยมีโอกาสนะครับมารีวิวให้โอ้ต้องบอกว่าเป็นปีแล้วนะครับที่ไม่ได้รีวิวในลักษณะอย่างนี้เคสอย่างนี้เนาะประมาณนั้นนะครับเบื้องต้นนะครับคันนี้เนี่ยเป็น X Series ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับแล้วก็มีแฟนเพจเนี่ยสอบถามมาว่าไอ้เจ้าคันนี้เนี่ยอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันแท้ไหมนะครับกลัวแบบจะไปเจอ X Series ที่แบบว่าแปลงมาอะไรมาเงี้ยนะครับก็อยากให้ทางช่องตำรารถเนี่ยช่วยมารีวิวช่วยวิเคราะห์ช่วยดูให้หน่อยประมาณนั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องขอรบกวนแฟนเพจท่านอื่นๆด้วยนะครับที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับช่วยกัน วิเคราะห์และพิจารณานะครับให้กับแฟนเพจท่านนี้ด้วยนะครับว่าสภาพตัวรถกับราคาเนี่ยมันซื้อได้ไหมมันคุ้มหรือเปล่าถ้าจะซื้อไปใช้งานเนาะสำหรับ X Series ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้ครับโอเคครับก็มาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับกับ X Series คันนี้เนาะเบื้องต้นนะครับสภาพตัวรถภายนอกจากที่ผมเดินดูรอบคันไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่ารถเขาเนี่ย ไม่มีตำหนิสีภายนอกนะฮะเนื่องจากว่าเดานะน่าจะมีการทำสีมาแล้วนะครับประมาณหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยนี่ครับอย่างฝากระโปรงหน้านะครับก็ตามความคาดหมายนะครับเสียงค่อนข้างทึบมากๆนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมยังไม่รู้นะว่ารถเขาเนี่ยไปชนไปเจออะไรมาหรือเปล่าถึงแบบทำสีรอบคันขนาดนี้ประมาณนั้นนะครับแก้มขวา หนาจัดๆ <laughs> ค่อนข้างหนาแต่ก็ไม่ได้หนามากขนาดนั้นนะครับบานประตู โอ้บานประตูขวานี่คือทึบมากครับเนี่ยทึบมากนี่คือฟังออกเลยนะครับว่าเป็นแบบเสียงของความเออเขาเรียกอะไรโป๊ะมาหนาจัดๆนะฮะสำหรับตรงนี้เนาะ ด้านแคป โอ้โหใกล้เคียงกับประตูนะแต่บางกว่านิดหน่อยนะครับแคปขวานะตัวถัง โอ้ เฮ้ยไม่ได้หนามากนะตัวถังนะครับตัวถังบางอยู่นะแต่ว่าหนากว่าเอ่อที่มันควรจะเป็นนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะหนากว่าโรงงานนิดหน่อยประมาณนั้นทางด้านฝากระบะหลังนะครับโอ้โหบางอยู่นะ นะครับบางนะครับใกล้เคียงเอ่อของเดิมโรงงานนะครับประมาณนี้ ตะเข็บน็อต โอเคครับ เดิมโรงงานไม่เคยแกะ ขอบด้านในนะครับมันจะมีพวกเม็ดเชื่อมอยู่ ก็ตามนี้หัวน็อตยังคมอยู่นะครับ ฝาหลังนี่น่าจะเดิมนะเนี่ยฝากระบะหลังนะครับ โอเคครับก็ดูปลอดภัยอยู่นะครับทางด้านนี้นะส่วนขอบด้านล่างนะครับไม่มีสนิมนะด้านนี้ล่ะ แง้มนิดนึงโอ้โอเคครับก็จะมีคราบฝุ่นแดงนิดหน่อยแล้วก็สะเก็ดสนิม นะครับยังไม่ผุนะครับถือว่าโอเคครับ ทางด้านซ้ายนะครับตัวถังก็โอเคฮะ มันหนากว่าโรงงานนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้หนามากนะครับทางด้านซ้ายเนาะ แล้วก็แคปโอ้โหแคปซ้ายหนานะครับ บานประตูโอ้โหนี่ก็คือหนานะคือเนี่ยฟังจากเสียงเนี่ยผมรู้เลยนะครับว่ารถคันนี้โป๊ะมาหนามากแล้วก็ทำสีมาทั้งคันแน่นอนแต่ต้องมาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกทีนึงนะครับว่าสีเนี่ยเขาทำมาเอ่อทำไมนะฮะสาเหตุนะฮะถ้าแบบอาบสีมาเฉยๆมันก็ไม่ควรหนาขนาดนี้นะสำหรับผมนะนะฮะอันนี้ก็สันนิษฐานไว้ก่อนประมาณนึงนะโอเคครับทางด้านตัวรถภายนอกถ้าไม่ติดใจที่เขาทำสีมาใหม่อะไรเงี้ยมันก็ไม่มีตำหนิอยู่แล้วเนาะประมาณนั้นนะครับด้านหน้า มุมไฟนี่น่าจะเดิมนะครับอ๋อโอเคนะครับเห็นเลยนะครับเดิมโรงงานนะครับ ไฟหน้าเดิมโรงงานนะประมาณนี้กันชนก็เดิมโรงงานมีสปอตไลท์นะครับแล้วก็สเกิร์ตเดิมโรงงานนะครับของเดิมโรงงานอย่างนี้ ก็ตามนี้นะครับสำหรับภายนอกของ X Series คันนี้เบื้องต้นสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับว่าน่าจะเป็น X Series แท้นะสำหรับคันนี้นะทางด้านแม็กยางนะครับก็ล้อเลนะสี่ล้อเลยนะครับขอบสิบแปดนะครับสำหรับยางก็ สองสามห้า สี่ห้านะครับขอบสิบแปดนะครับแต่ว่ายางในปี หกสิบนะครับก็เจ็ดปีแล้วสภาพยางคือไม่ได้แล้วแน่นอนนะครับสี่ล้อนะแบบนี้หมดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูช่วงล่างแชสซีกันนิดนึงนะครับว่าพร้อมไหมคันนี้นะครับแชสซีสวยมากๆช่วงล่างค่อนข้างสวยเลยนะครับ แหนบเพลาหลังนะครับเพลากลางโช้คคือ ดูดีนะครับไม่มีสนิมนะครับดูพร้อมใช้พอสมควรนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ก็น่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแชสซีสวยด้วยนะครับสำหรับคันนี้เนาะทีนี้มาดูภายในกันบ้างนะครับอันดับแรกเลยผมสงสัยกับบานประตูเนี่ยนะฮะว่าทำไมมันหนักแปลกๆนะครับแต่ดูนะว่ามันมีรอยชนปะ โอ้โหจากที่ดูนี่คือตะเข็บเดิมนะครับเนี่ย นะครับตะเข็บขอบตรงนี้เดิมนะครับดูพร้อมใช้นะครับแต่ว่า ทำไมมันถึงหนาและหนักมากๆนะสำหรับบานประตูด้านขวานะครับ แผงนี้ก็เป็นของ X Series นะครับก็ตรงรุ่นนะฮะ ประมาณนี้มีเจาะนะ นะครับมีเจาะตรงนี้มานะครับนี่เห็นปะมีเจาะมานะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยคือไม่ค่อยชอบเลยนะครับสำหรับ รถที่เจาะแผงประตูลักษณะนี้มานะครับเนี่ยฮะ โอเคฮะก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนเนาะรับได้ไม่ได้ยังไงนะครับทีนี้ก็มาแกะดูตรงนี้นะครับ เพราะว่าบานประตูมันหนักนะน่าสงสัยนะครับอุ้ย แต่เม็ดเชื่อมเดิมนะดูสิ นี่ครับ เม็ดเชื่อมเดิมโรงงานโอ้โหโอเคฮะปลอดภัยนะครับเดิมโรงงานสวยนะครับประมาณนี้แต่ว่าบานประตูนี่คือหนักมากนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะโอ้โหไปปงไปโป๊ะอะไรมาหนักขนาดนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่โอเคฮะก็โดยรวมเนี่ยไม่มีชนหนักส่วนทางด้านภายในนะครับโอ้โหโชคดีนะครับที่ได้เบาะเดิมโรงงานนะครับแดงดำอย่างนี้นะ แล้วก็บานประตูทางด้านนู้นนะครับก็ เดิมโรงงานมีเจาะเหมือนกันนะครับก็ยังโอเคฮะทางด้านหน้าปัดเดินไม้นะครับโอเคฮะเป็นของ X Series นะครับติดรถเดิมโรงงานทางด้านแคปนะครับก็มีการใส่ตู้ใส่ดอกอะไรอย่างเงี้ยมานะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เบาะแบบนี้นะครับที่ทำมาใหม่ประมาณนี้นะครับก็ไม่เดิมทางด้านหลังเนาะแต่ว่ายังโชคดีนะครับที่ได้เบาะคู่หน้าเดิมโรงงานนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ย มันหาค่อนข้างยากนะสำหรับ X Series ถ้าใครแบบจะแปลงหรืออยากจะซื้อมาใส่เนี่ยต้องบอกว่าเบาะของ X Series อ่ะแพงมากๆนะครับแล้วก็มือสองไม่ค่อยเจอนะครับประมาณนี้โอเคครับก็มาดูทางด้านห้องเครื่องแล้วก็ซุ้มห้องเครื่องกันนะครับเบื้องต้นก่อนนะครับฝากระโปรงหน้านะครับผมบอกได้เลยว่าโคตรจะหนักเลยนะครับแต่ว่าไล่ดูตามตะเข็บขอบแล้วเนี่ยไม่มี ชนมานะครับตะเข็บเดิมโรงงานขอบเดิมโรงงานมาร์กเดิมโรงงานนะครับเนี่ยฮะเม็ดเชื่อมเม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกอย่างได้รูปหมดแต่ผมไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเออฝากระโปรงหน้าเนี่ยมันหนาขนาดนี้นะครับโอ้โหจะโป๊ะอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอ่ะมาดูด้านใน ซุ้มซอกเนี่ยผมสังเกตแล้วก็แอบส่องไปแล้วนะครับคือมันได้ความเดิมโรงงานแล้วก็ค่อนข้างใหม่มากๆนะครับไม่มีตัดผุเชื่อมไม่มีบิดผิดรูปนะครับโอเคนะฮะไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับทางด้าน โค้งซ้ายนะครับเดิมโรงงานนะครับแต่ว่าน็อตแก้มมีการแกะถอดออกจนยู่อยู่ประมาณนึงอยู่นะฮะแต่ว่าไม่ได้หนานะนี่ฮะไม่ได้หนาเท่าไหร่นะครับทางด้านนี้นี่ฮะที่บอกไปนะไฟเดิมโรงงานนะครับเพจเดิมโรงงานคานเดิมโรงงานนะครับ คานบนเนาะคานล่างเดิมโรงงานนะครับไม่บิดไม่เสียรูปนะครับไม่เคยถูกชนแน่นอนไฟทางด้านขวาเดิมโรงงานนะครับประมาณนี้แก้ม น็อตแก้มมีการแกะนะครับยู่ยู่อยู่ประมาณนึงนะครับแต่แก้มไม่ได้หนามากนะครับแต่ก็หนากว่าเดิมโรงงานนะฮะซุ้มด้านในคานด้านในนะครับคานในขวาทางด้านนี้เดิมโรงงานนะครับซุ้มซอกทางด้านนี้เดิมโรงงานและสะอาดมากๆไม่มีสนิมนะครับไม่มีตัดผุเชื่อมเม็ดเชื่อมเดิมโรงงานนะฮะประมาณนี้ส่วนเครื่องยนต์แห้งๆอย่างนี้เลยนะครับฝาครอบวาล์วดูสะอาดจัดๆก็มีการเปลี่ยนท่อไอดีมาเนาะประมาณนี้นะครับ แล้วก็หัวหมูหู สะอาดจัดนะครับไม่มีคราบน้ำมันเก่าและใหม่นะครับซีลหลังไม่แตกแน่นอนซีลหน้านะครับก็ไม่แตกแน่นอนนะครับดูดิ ไม่มีคราบน้ำมันนะครับ เอ่อเบื้องต้นเนี่ยผมมองว่าเครื่องค่อนข้างที่จะสวยนะสะอาดเลยนะครับ แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะทำอะไรมานะครับ นอกจากว่าเปลี่ยนเป็นกรองแห้งมา แล้วก็เปลี่ยนพวกท่อเป็นท่อมีเนียมอย่างนี้นะฮะเครื่องน่าจะเครื่องเดิมนะครับ แล้วก็ค่อนข้างสะอาดและดูใหม่มากๆรางหัวฉีดสวยๆเลยนะครับปลั๊กท้ายรางโอเคดูพร้อมนะครับ ไม่มีคราบโซล่าเยิ้มด้วยนะครับนี่ฮะค่อนข้างดูดีนะค่อนข้างใหม่นะครับรถไม่น่าจะใช้งานมาเยอะนะสันนิษฐานไว้ก่อนนะเบื้องต้นทัศภาพประมาณนี้นะอ่ะโอเคที่เหลือนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์กันนะครับ ดูฝาหม้อน้ำนะครับ น้ำดันไหมควันไหลหรือเปล่าประมาณนี้นะก็เดี๋ยวมาลองกันเลยโอเคครับ น้ำไม่ดันนะครับนี่ฮะน้ำไม่ดัน นะครับ ก็โอเค ส่วนแกนวัดน้ำมันเครื่องเดี๋ยวดูนะครับ โอเคครับควันไม่ไหลนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลก็ จากที่ผมดูนะครับ ตามความคาดหมายนะครับสำหรับเครื่องยนต์ของเอ็กซ์ซีรีส์คันนี้นะครับ ก็เดินเรียบๆนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่เราต้อง มาเช็คดูตรงนี้นะครับ แต่ว่าน้ำมันค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะสำหรับน้ำในหม้อน้ำนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยคือไม่ดันแน่นอนนะครับ แล้วก็ควันไม่ไหลนะ จากที่ดึงแกนวัดน้ำมันเครื่องดูนะครับ ก็ปลอดภัยนะครับสำหรับเครื่องยนต์น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ด้วยความที่แบบเครื่องมันดูดีนะครับ แล้วก็เนี่ยเดินเรียบจัดๆเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้ไม่มีพักไม่มีแคทนะ โอเคฮะประมาณนี้นะสำหรับเครื่องยนต์ของ X Series คันนี้ครับก็โอเคฮะแต่ก่อนจะไปลองขับนะครับเดี๋ยวผมไปเช็คดูความพร้อมของหม้อน้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่าผมสงสัยนะเมื่อสักครู่นี้นะฮะ น้ำมันยุบลงเร็วผิดปกตินะครับไม่ชัวร์ว่าน้ำมันขาดหรือว่ามันรั่วหรือยังไงนะฮะเดี๋ยวไปเช็คก่อนเนาะก่อนไปลองขับเพื่อความชัวร์ครับนี่ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเนี่ยน้ำโอ้โหนี่ฮะ นี่ครับ โอ้โหท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำรั่วนะฮะ นี่ฮะเห็นชัดๆเลยนะครับโอ้โหดีนะผมไม่ไปขับนะครับ โอ้โหมิน่าล่ะครับทำไมน้ำในหม้อน้ำลดลงเร็วจังนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยเขาเติมไว้มันเต็มนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ย อ่ามันก็ยุบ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 อ๋อเนี่ยครับเพิ่งสังเกตนะครับดูสิโอ้โหชัดเจนนะครับดีนะผมไม่ไปลองขับนะครับ ก็โอ้โหถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับไม่งั้นนี่คือพังคามือผมแน่นะสำหรับ X Series คันนี้โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับอันนี้คือเรียวๆนะผมก็ไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับโอ้โหดีนะไม่ไปลองขับยังไหลอยู่เลยเดี๋ยวผมต้องเรียกเจ้าของเขามาดูนะครับว่า เอ่อแก้ไขอะไรได้นะครับโอ้โหโชคดีมากๆแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันยังโอเคนะแสดงว่ามันน่าจะเพิ่งรั่วแล้วยังไม่มีการขับนะครับไม่งั้นก็มันน่าจะฮีทฝาโก่งอะไรไปแล้วนะครับแต่อันนี้คือยังปกติอยู่นะก็ต้องรีบแก้ไขนะครับก็อุดตัวท่อน้ำหรือไม่ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับตามนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปคุยกับเจ้าของก่อนครับเหตุการณ์นี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับตัวผมเองนะครับแล้วก็ทาง เอฟ ซี ที่จะซื้อรถคันนี้นะครับถ้าเกิดเอาไปลองขับนะครับโดยที่ไม่ ฉุกใจคิดเมื่อสักครู่นี้ผมคิดว่าโอ้โหผมนี่ซวยแน่นะฮะรถน่าจะพังคามือผมนะครับแล้วก็เป็นโชคดีของทางแฟนเพจไปนะครับที่ไม่แบบเขาเรียกอะไรถ้าผมรีวิวผ่านไปคร่าวๆนะฮะไม่ละเอียดเนี่ยแล้วเขารับรถไปนี่ก็คือจบเลยเหมือนกันนะครับผมก็ซวยด้วยนะฮะรีวิวไม่ผ่านนะครับถ้าไปบอกว่าเออมันใช้ได้อะไรเงี้ยเราไม่ละเอียดนะครับป่านนี้ก็เขาก็ซวยเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไปนะครับแต่เจ้าของรถก็น่ารักนะครับเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ขอบคุณทางช่องตำรารถเขาก็ไม่ได้ติไม่ได้โกรธอะไรนะครับบอกว่าเออดีแล้วนะครับที่แบบ เจอเหตุการณ์อย่างนี้เจออะไรเงี้ยเขาจะได้แก้ไขให้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ win-win กันทั้งคู่นะครับ ถ้ามาถึงจุดนี้เนี่ยจากราคานะครับกับสภาพตัวรถเนี่ยผมขอไม่เอ่ยละกันนะครับ ก็ตามรีวิวอย่างเดียวละกันนะครับ ก็ให้ทางเจ้าของเนี่ยคุยกับทางแฟนเพจอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะมีการ maintenance หรือว่ามีราคาอะไรที่มันจะเป็นส่วนลดได้ละกันนะครับ ประมาณนี้ผมก็รีวิวได้ตรงไปตรงมาเท่านี้แล้วนะครับ ก็คงจะ ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับสำหรับคันนี้เนาะก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ช่วยกันคอมเมนต์นะครับช่วยแชร์เนาะเผื่อว่ามันจะมีประโยชน์นะครับ ประมาณนั้นก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับคลิปนี้เอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ